อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัม สัมพุทธัสสะ อาจาริโยเมภันเตโหหิท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเราเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามาภันเตเจ้าข้าท่านผู้เจริญ
คัมภีร์ปทะอังรูปสิทธิ รุ่นปี 2ของนักศึกษาบาลีใหญ่และพระไตรปิฎก อาขฺยาตกัณฑ์ หน้าคัมภีร์ปทรูปสิทธิหน้า335อยู่ในช่วงของวิภัตติวิธานะภูวาทิคณะ นะครับ แล้วก็เป็นปลายปลายของปโรคขาวิภัต ปลายปลายปโรคขาวิภัตเมื่อวานยังไม่จบดีเหลือปัจจะและขมุ ย่อหน้านี้ครับนะครับ ตถา อ่านครับ
ตถาปะปะจาปะปะจุปะปะเจปะจถะปะปะเจปะจิตถะ ปะปะจังปะจิมมหะปะปะปะจิตถะปะจิเลปะปะจิตโถปะปะจิวะโหปะปะจิงปะปะจิมมะเห กัมมานิปะปะจิตถะปะปะจิเลอิจาทิตถาปะปะจาปะปะจุอิจาทิ
ปัจจธาตุปัจจปาเก ในการหุงต้ม เป็นปโรคาวิภัตมีการทเวภาวะนะครับ ปะซ้อนปะหน้าพร้อมกับสระ นะซ้อนพยัญชนะตัวต้นของธาตุพร้อมกับสระที่เหมือนกัน ด้วยโกจาทิวนานาเมกัสรานังทเวภาโว ส่วนที่เหลือนั้นก็เดินไปตามปกติครับ ถ้าเป็นอะ ก็ลบ สระไหม ถ้าธาตุมีสองสระถูกลบสระสุดท้ายธาตุมาแล้วไม่ต้องลบประกอบเลย เพราะในที่นี้อวิกรณปัจจัยก็ไม่ได้ลง ส่วนธาตุที่เป็นพยัญชนะขึ้นต้น ก็มีการลงอิ อาคม นะครับลงอิอาคม ด้วย อีการาขโมสัพพทาตุกัมมหิ ที่เป็นพยัญชนะที่วิภัตเขาเรียกว่าเพราะพยัญชนะที่วิภัตในอสัพพทาตุกะวิภัต ลงอิอาคม นะวิธีก็ไม่พิเศษนะครับ แล้วก็สามารถทำตัวรูปได้เลย เราก็มาดูครับดูแล้วก็ทำตัวรูปเลยครับ <coughs> นี่ครับ วาสธรรมธรรมลา
หนึ่งปัจจธาปโลขากตุสทาปทามาลาปลัสบทอัตโนบทปาปจาปาปจุปาปเจปจิตถาปาปจังปาปจิมมหะปาจิตถาปาปจิเลปาปจิโถปาปจิวะโหปาปจิงปาปจิมมเห
ทำหนึ่งตัวรูปครับ ปาปจาศัพท์เดิมคือปาจาปาเกในการหุงต้มเรียกปาจาว่าธาตุด้วยภูวาทโยธาตาโวลบสังกราสุดท้ายธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเนกสังรัสสาเรียกอาว่าปังโรคขาด้วยปังโรคขาอาอุเอตถาอังมหะตาทางเรตโทวะโหอิงมะเห ปโรคขาวิลงในอดีตการอันไม่ปรากฏชัดด้วยอปัจจเขปังโรคขาตีเต เรียกอาว่าอปรัสบทด้วยอัฏฐปุพานิวิภัตตินังชาปังรัสปทานิ บทลงในตุด้วยกัตตังรีปังรัสปทางเรียกปาจาว่าปฐมบุรุษด้วยเทเทเวปฐมมัชชิมุตตมปุริสา เมื่อมีนามประกอบลงปฐมบุรุษด้วยนามมหิปยุชมาเนปิตุริยาธิกาลเนปฐโมซ้อนปา
เป็นปาปา
ซ้อนป่าเป็นป่าป่าด้วยโคจาทิวนานะเมกสังรานังทเวภาโว ปะตัวหน้าชื่อว่าอาภาสาด้วยปุโพภาโส ต่อไป อาเทศอะไรไม่มี ก็ ฮะ อันนี้ก็ประกอบเลย ไม่มีแยกเพราะปัจจะมันถูกลบสระสุดท้ายธาตุมาแล้วมันมีอะตัวเดียวคือวิพัฒน์ ก็ประกอบเลย
ประกอบเลย
ไม่ต้องทำอะไรประกอบเลยประกอบ รวมจากก็ประกอบเข้ากับสระอะล้างด้วยนะเยปังรังยุเตสำเร็จรูปเป็นปปจา แค่นั้นแหละ
ได้กินแล้ว
ต่อไปทำรูปลงอีอาคมหนึ่งตัว ตัวสุดท้าย เพราะตัวสุดท้าย เอานี่มันตัวนี้เป็นอีอาคมครับ ปจจิทะปปจิทาศัพท์เดิมคือปจปาเกในการหุงต้มเรียกปจวาธาด้วยภูวาทโยธาตโว โลบสละที่สุดธาตุและสละสุดท้ายธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเนกสรัสสาเรียกตาถาว่าปังโรคา อาอุเอตา ปังโรคาอาอุเอตาถา
อังมหา
ตาทางเรตาโทวะโหอิงไมเฮ โลกปรมโลกขาวิพัฒน์ในอดีตอันไม่ปรากฏชาติด้วยอปัจจเขปังโรคาตีเตเรียกตถาว่าอัตโนบทด้วยปราณยตโนปทานิลงออัตโนบทในกัตตูด้วยกัตตังริจา ต่อไป เรียกว่า
ตถาว่า ว่าปฐมาบุรุษด้วยเทเทปฐมามัชชิมุตตมาปุริสาเมื่อมีนามประกอบลงปฐมาบุรุษด้วยนามมัมหิปยุชมาเนปิตุลยาธิกะละเดปฐโมซ้อนป่าเป็นป่าป่าด้วยกวาจาที่วนานาเมกสลานังเชวภาโว
เพราะพยัญชนะที่วิพัฒน์ ลงอีอาคม
ด้วยกว่าด้วยอีกาลาคโมอสัพพทาตุกัมมหิ
รวม
จะเข้ากับสระอีหลัง ด้วยนเยปลังยุเตสำเร็จรูปเป็นปาปาจิตถะ ได้กินแล้วได้หุงต้มแล้ว
ไม่มีได้มันไม่มีอาคมหน้าธาตุ โน่น ในหิยตนีนะมีลงส่วนปโรคขาเนี่ยไม่มีลง ไม่มีลงนะครับทำไมจึงไม่มีลงเพราะมันไม่แน่ชัดครับ ทีนี้มาดูกรรมดีนะครับ มาดูกรรมว่าเลยครับ ปัจจธาตุ
ปัจจธาตุปโลขากัมมาสัทธาปทมาลาอาเทศเป็นปรัสบทอัตโนบทปะปัจจาปะปัจจุปะปัจเจปะปะจิตตาปะปะจังปะจจิมมหะปะปะปะจิตตาปะปะจิเลปะปะจิตโถปะปะจิวะโหปะปะจิงปะปะจิมมะเห
ปะปะจาปะปะจา
ปะปะปะจาศัพท์เดิมคือปัจจปาเกในการหุงต้ม เรียกปัจจวาธาตุด้วยภูวาทโยธาตโว โลสละสุดท้ายธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเดกัสลาสะเรียกตถาว่าปโลขาด้วยปโลขาอาอุเอตถาอังมหาตถาเลตโถวโหอิงมเหปโลขาลงในอดีตการไม่นานไม่ปรากฏชัด
ลงอะไรนะ
ด้วยปัจจ
ลงวิภัตติอะไร
ตถะครับ
ว่าไป
ตถะลงใน
ลงตถา
ตถาใน อดีตการด้วยอปัจจเขปโลขาตีเตเรียกตถาว่าอัตโนบทด้วยปลานายตโนปทานิอัตโนบทลงในอัตกัมมะด้วยอัตโนปทานิภาเวจกัมมะนิเรียกตถาว่าปัทมบุรุษด้วยเชเชปัทมมัชชิมุตตมปุริสาเมื่อมีนามประกอบลงปัทมบุรุษด้วยนามมัมหีปยุชมาเนปิตุลยาธิกะละเดปัทโม ซ้อนปะเป็นปะปะด้วยกวาจาทิวนานะเมกัสลานังเชภาโวเพราะ
เพราะอะไร เพราะอะไร ลงยาปัจจัยสิไปเพราะอะไรหรอ ลงยาปัจจัยในกรรม
ลงยาปัจจัยในกรรม ในอัตกรรมด้วย
ภาวะ
ภาวะกัมเมสุโย โลภยะด้วยกวาจาทิวนานะเมกัสลานังเช
ลบยะไหนเล่า
เพราะยะลง
เขาเทศจะยะเป็นจะอยู่เนี่ย
ตัสสะ
อาเทศจะยะเป็นจะ
อาเทศจะยะเป็นจะด้วยตัสสะจวะคะยะกาละวะกาละตังสัทธาตะวันตัสสะเพราะ
สอนจะ
สอนจะด้วยพระทเวภาโวฐาเน
เพราะพยัญชนะที่วิภัต
เพราะพยัญชนะที่วิพาทลงอีอาคมด้วยอีกาลาคโมอสัพพทาตุกัมมหิ รวม จะเข้ากับสระอีหลัง
เฮ้ยนี่แยกนะเนี่ยแยกลบรวมนะเนี่ย
แยก
เพราะมันมาจากยะ
แยกลบรวม อาเทศอัตโนบทเป็นปรัสบท
ยังแยกลบรวมสำเร็จรูปก่อนสำเร็จรูปก่อนถึงจะอาเทศได้
แยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นปาปจิตถะอาเทศอัตโนบทเป็นปรัสบทด้วยอัตโนปทานิปรัสสปทตังสำเร็จรูปเป็นอาปัจจะ
สำเร็จเป็นสองตัวนะปปัจจะปปจิตถะนะ ปะจัดปะปัจจะด้วยปปัจจิตถะด้วย อาเทศอัตโนบทเป็นปรัสบทบ้าง ประมาณนี้นะ เอาละต่อไป ย้ายอันนี้ก่อน เอานี้ไปไว้หลัง อะไร ดูต่อนะครับ ต่อไป ขึ้นสูตรใหม่ ท่านบอกว่าขมิมมหิหลังอันในขมุธาตุขมิมมหิในขมุธาตุกวจาทิวันนานังอิติอาทินาเทวภาโว การซ้อนสองด้วยกวจาทิวนานามีกสรานังเทวภาโว โหติย่อมมีปุพโพภาโสอิติอภาสสัญญา อภาสสัญญาการเรียกชื่อว่าอภาสะ ด้วยสูตรว่าปุโพภาโสโหติย่อมมีอภาเสอิติบทว่าอภาเส วัตตเตย่อมตามไป อภาโสกลายเป็นอภาเสนะครับ แล้วก็ตามไปครับ ขึ้นสูตร467สูตร467กะวัคคัสสะจะวัคโค กะวัคคัสสะจะวัคโค ชุดนี้เป็นของขมุธาตุนะเขาบอกขมีมหิแล้วในขมุธาตุแล้วนะ ตอนนี้ปัจจธาตุจบไปแล้ว กะวัคคัสสะจะวัคโคจะวัคโคการอาเทศเป็นจะวัคกะวัคคัสสะแห่งกะวัคอภาเสที่ตามมาก็แปลว่าในอภาสะ เท่านี้แหละแปลสูตรอะ สูตรนี้มี2บทเป็นสูตรอาเทศแล้วก็แปลได้เลยครับ กะวัคคัสสะจะวัคโค อาเทศกะวัคในอภาสะเป็นจะวัค
สูตรที่ 467 กะวะคัสสะจะวะโค อาเทศกะวักในอภาสะเป็นจะวักกะวะคัสสะจะวะโค อาเทศกะวักในอภาสะเป็นจะวักกะวะคัสสะจะวะโค อาเทศกะวักในอภาสะเป็นจะวัก
ในวุติ มีเท่านี้ มาถึงโหติ <coughs> กวัคโคการอาเทศเป็น จะวัคโคการอาเทศเป็นจะวัคกะวัคคัสสะแห่งกะวัค วัตมานัสสะอันเป็นไปอยู่อภาเสในอภาสะโหติย่อมมี ชะกางโรการอาเทศเป็นชะอักษรคะกางรัสสะแห่งคะอักษรของขมุธาตุ โหติย่อมมีอิติอิมินาสุเตนะด้วยสูตรนี้
เขาเป็นชัด
กวจิธาตุติอาทินาอนภาสัสสะปฐมบุริเสกวจนัมมหิทีโค ท่านบอกว่า <coughs> ปฐมปุริเสกวจนัมมหิเพราะปฐมบุรุษเอกวจนะ ปฐมบุรุษเอกวจนะ กี่ตัว ปฐมบุรุษเอกวจนะมีกี่ตัว
32
โอ้ยเนี่ย ปโรขาวิพัฒน์เนี่ย ปฐมบุรุษเอกวจนะมีกี่ตัว
ปฐมบุรุษ
ปฐมบุรุษเอกวจนะ
สองตัว
ปฐมบุรุษเอกวจนะ
สองตัว
ฮะ
สองตัว
สองตัวคือ
อะตถะ
อะกับตถะ ทีโคความเป็นทีคะ อนัพภาสัสสะ แห่ง อักษรที่ไม่ใช่อภาสะโหติย่อมมีกวจิธาตุติอาทินา ด้วยสูตรที่ขึ้นต้นว่ากวจิธาตุ ดูตัวอย่างเลย โสนี่คือปฐมบุรุษนะนี่เอกพจน์นะนี่คือชะคามะ ไม่เป็นชะคะมะครับเป็นชะคามะครับ ไม่เป็นชะคะมะเป็นชะคามะไหมทีคะอะทีคะเป็นอาด้วยกวจีธาตุครับ ส่วนชะนั้นก็คือชื่ออภาสะคะชื่ออภาสะเป็นชะด้วยกวคัสสะจวัคโค1เป็น1 2เป็น2 3เป็น3 4เป็น4 5เป็น5ตามลำดับ ดังนั้นคะคอควายเป็นพยัญชนะที่3ของกะวักก็มาเป็นพยัญชนะชะที่3ของจะวักครับ <coughs> เอาละไล่ต่อไป ต่อไปชะคะมะบ้างเห็นไหม เป็นชะคามะก็มีชะคะมะก็มีเพราะอะไรเพราะทีคะบ้าง สูตรกวจิธาตุทำแล้วก็ทำบ้าง <coughs> ชะคะมุชะคะเมชะคะมิทะ ชะคะมังชะคะมิมมะหะมาถึงแค่นี้นะครับ ต่อไปครับ ฝ่ายอัตโนบทให้ดูนะชะคะมิทะเห็นไหมครับไม่เป็นชะคามิทะนะ ดังนั้นคำพูดที่บอกอย่างนี้ครับ <coughs> ปฐมบุรุษเอกพจน์นะเอาตัวเดียวครับ ตัวเดียวส่วนอัตโนบทนั้นไม่ทำแล้วท่านก็ไม่บอกว่าปรัสบทมันก็ไม่บอกเนาะมันจะได้เห็นชัดเนาะ บอกว่าปฐมบุรุษเอกวจนะก็มีสองนะดิ ถ้าปฐมบุรุษปรัสบทปฐมบุรุษเอกวจนะนี่ตัวเดียว ชคมิทะชคมิเรชคมิโถชคมิวโหชคมิงชคมิมมเห จบเท่านี้ในกัตตุนะส่วนในกรรมก็มีเล็กน้อย กัมมนิในกรรมชะคะมียิทธะ และชะคมิทธะต่างกันก็คือลบยะบ้างนะครับ ถ้าไม่ลบยะก็เป็นชะคะมียิทธะถ้าลบยะด้วยกจิธาตุก็เป็นชะคมิทธะ ถ้าชะคมิทธะ ลบนะครับมันก็ไม่เหมือนชะคมิทธะ ที่เป็นกัตตุเห็นไหมรูปเดียวกันเป๊ะเลยเห็นไหม แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นกรรมอันไหนไม่ใช่กรรมเนี่ยครับต้องไปดูประธานนะครับ ถ้าประธานเป็นผู้กระทำ ก็เป็นชคมิทธะตัวบนกัตตุ ถ้าประธานเป็นกรรม ถูกกระทำก็ต้องมาเป็นชคมิทธะ นะให้เข้าใจตามนี้ไปดูประโยคบาลีนะ จาทิเป็นต้น นี่มาดูตารางครับที่นี่ อันนี้คือกัตตุ นะครับมีรูปตามนี้ มีทีฆะบ้างอยู่ตัวเดียว นะนอกจากนั้นตัวกัมมะก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับที่มีพิเศษก็คือเฉพาะลบยะตัวเดียวเนี่ยมีตัวเดียวที่ลบยะนะเนี่ยนะ แล้วก็ป้ายอันนี้เอาไว้ ให้รู้เป็นเครื่องหมาย อันนี้ลบยะส่วนอันนี้ก็ทีฆะที่ไม่เหมือนเขานะ มีตัวเดียวตัวเดียวที่ไม่เหมือนเขาที่ต่างออกไปมีวิธีพิเศษ เวลาทำรูปก็ต้องรู้ว่านี่คือพิเศษ ทำตรงรูปครับ ว่าสัทธปธรรมมาลาก่อน
ขมุธาตุหนึ่งขมุธาตุปโรขากัตตุสัทธปทมาลาปรัสบทอัตโนบทชาคามาชาคามาชาคามุชาคาเมชาคามิถาชาคามังชาคามิมหาชาคามิถาชาคามิเรชาคามิโถชาคามิวโหชาคามิงชาคามิมเห ชาคามะชาคามะสะ
ทำปะ
ภูธาตุบ่ อ๋อนี่ ภูธาตุปโรขากรรมสัทธปทมาลา อาเทศปรัสบทอัตโนบทชาคามิยะชาคามิยุชาคามิเยชาคามิยิทธะชาคามิยังชาคามิยิมหะชาคามิยิทธะชาคามิทะสักชาคามิทธะชาคามิยิเร ชาคามิยิโถชาคามิยิวะโห ชาคามิยิงชาคามิยิมมะเห
ทำที่ขีดเตียแดงเลยแหละทำเลย
ชาคามาศัพท์เดิมคือคามุคติมเหในการไป เรียกคมุวาทาด้วยภูวาทโยธาตะโว โลภสละสุดท้ายธาด้วยธาตุสันโตโลโปเนกัสลสะ เรียก อาว่า ปโรขาด้วยปโรขาอาอูเอตถะอังมหาตถาเรตโถวะโหอิงมะเห ลงปโลขาลงในอดีตอันเลือนลางด้วยอปาจเขปโลขาตีเต เรียกอาว่าปรัสบทด้วยอาถาปุพานิวิภัตตินางชาปรัสบท
เอ้ยไม่ ไอ้อ่านออกงั้นใครก็ว่าเป็นหมดแหละ
ไม่ได้อ่านครับ
ฮะ
ไม่ได้อ่านครับ
ใช่เหรอ
ครับ
เนี่ยมันมีทำตัวรูปอยู่เนี่ย
ยังไม่อ่านครับ
แล้วทำไมพูดเหมือนกันเดะเลยอ่ะ
ซ้อมมาครับอาจารย์
อ๋อ ต่อไป ลง
นะครับ
ต่อไปเรีย
ปโลขาลงใน
กอะว่าปรัสบท
เรียกอาว่าปรัสบทด้วยอาถาปุพานิวิภัตตินะชาปรัสสปทานิปรัสบทลงในกตุด้วยกัตตริปรัสสปทัง เรียกอาว่าปฐมาบุรุษด้วยเชเชปฐมมชิมุตตมปุริสาเมื่อมีนามประกอบลงปฐมาบุรุษด้วยนามมหิปยุชมาเนปิตุลยาติกาลเนปฐโม สอนคะ เป็นคะคะด้วยกวาจาทิวันนานะเมกัสรานังชเวภาโว เรียก คะว่าเรียกคะตัวหน้าว่า
เรียกค่าตัวหน้า
อาภาษาด้วยปุโพภาโส อาเทศ
คะอภาสะ
ชะ คะอาภาษาเป็นชะ
เป็นชะ
เป็นชะด้วย กะวัคสะจวะโค แล้วก็ พ่อมะบ่ครับ เพราะพยัญชนะมะ
เขาไม่มีเพราะอะไรนั้นอ่ะเขาเพราะวิภัต
เพราะวิภะ
ในมาบอกว่าใน อะไรนะในปฐมบุรุษเอกพจน์ทีฆะอาเป็นอาบ้าง
ใน
ทีฆะสละของธาตุเป็นอาทีฆะอะ ทีฆะสละของธาตุหรือทีฆะอาเป็นอาพูดอย่างงี้ง่ายๆ ทีฆะอาเป็นอาด้วย
ทีฆะอาเป็นอาด้วยกวจิธาตุวิภัตติปัจจยานังทีฆะวิปริตาเทสะโลปาขมาจะ
วจิ
สำเร็จรูปเป็นชะคะ
สำเร็จอะไร มันสำเร็จได้ยังไงอ่ะ มันก็เป็นชะคามอะอยู่งั้นน่ะ
ขอแยกรวบรวม
แยกไหนอ่ะ
ชะคาม ชะคาม แยกมะ
มามันถูกลบสระไปแล้วไปแยกไหนอีกอ่ะ
รวมมะเข้ากับสระอะหลัง รวมมะเข้ากับสระอะหลังด้วยนะเยปรังยุตเตสำเร็จรูปเป็นชะคามะ
ต่อไป ทำตรงนี้
ไปแล้ว
ชคมิทะ
ชคมิธาศัพท์เดิมคือ ขมุคติมหีในการไปเรียกขมุวาธาตุด้วยภูวาทโยธาตะโว โลภสละสุดท้ายธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเนกัสลสะเรียกตถาว่าโลขาด้วยปะโลขาอาอุเอตถาอังมหาตถาเรตโถวะโหอิงมะเห ปะโลขาลงใน อดีตการอันเลือนลางด้วย อัปปจเคปโลขาตีเต เรียกตถาว่าอัตโนบทด้วยปรานายตโนปทานิอัตโนบทลงในกัมมะด้วยอัตโนปทาภาเวจากกัมมานิเรียกตถาว่าปรัสบท ปัทมบุรุษด้วยเทเทปัทมมัชชิมุตตมะปุริสาเมื่อมีนามประกอบลงปัทมบุรุษด้วยนามมหิปยุชมาเนปิตุลยาธิกาลเนปัทโม ซ้อนคะเป็นคะคะด้วยวาจาทิวันนานะเมกสรานังชเวภาโวเรียกค่าตัวหน้าว่าอภาสาด้วยปุโพภาโส อาเทศค่าอภาสาเป็นชาด้วยกะวะคสาจวะโค เพราะ ลงเพราะอย่างครับ เพราะพยัญชนะอย่างครับ เพราะพยัญชนะ
อะไร
ลงอีอาคมครับ
เพราะพยัญชนะที่วิพัฒน์
เอาเพราะพยัญชนะที่วิพัฒน์ลงอีอาคมด้วยอีกาลาคโมอสัพพทาตุกัมมหิ แยกลบรวมสำเร็จรูปเป็น
ลบยะยังไง
เอ้ยลงยะก่อน
ลงยะหรือยังยะก็ยังไม่ได้ลงใช่ไหมเฮ้ยนี่มันกรรมเนี่ย
ลงยะอา ลงยะ
ลงยะปัจจัยในกรรม
ปัจจัย ในกรรมด้วยภาวะกัมเมสุโย ลบยะด้วยกวาจาทิวานา กวจิธาตุวิภัตติปัจจยานังทีฆวิปริตาเทสะโลปาคมา
ทีฆรสา เอาไหมวจิ
กวจิธาตุวิภัตติปัจจยานังทีฆรัส ทีฆวิปริตาเทสะโลปาคมาจะ
ว่ามันครบเลย
กวจิธาตุวิภัตติปัจจยานังทีฆวิปริตาเทสะโลปาคมาจะ
แล้วก็คำว่าวิปริตวิปริตของเขานั่นคือรัสสะนะ ในส่วนเนี้ยทีฆะวิปริตะนั่นนะก็คือตรงข้ามกับทีฆะ ก็คือรัสสะนะครับ แล้วไงต่อ
แล้วก็แยก
แยกอะไร
อะ
อะไหนวะ
รวมพยัญชนะ
มันไม่มีอะสักตัวเลยเนี่ย
สำเร็จรูป
เฮ้ยไม่ประกอบมันจะสำเร็จได้ไงอะ
รวมมาเข้ากับสระอีหลังด้วยนเยปรังยุตเตสำเร็จรูปเป็นชะคามิทา
อันเขา
อันเขาย่อม
ได้อันเขาไปแล้ว
อันเขาไปแล้ว อาเทศ อัตโนบทเป็นปรัสบทด้วย อัตโนปทานิปรัสปทัตตัง
ใช่เหรอ
สำเร็จรูปเป็น
บ่ได้เฮ็ด
มันอาเทศไม่ได้นะ
เป็นคนละฟังเลย
อาเทศไม่ได้นะ
เอาเฮ็ดฟังอัตโนมัติ
เพราะอะไรเพราะลบยะไปแล้วแต่อรัสบทมันมียะ <laughs> ถ้าอาเทศไปแล้วต้องลงยะใหม่ ถ้าตัวเนี้ย ไอ้ถ้าตัวเนี้ยอาเทศได้เลยมันจะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าตัวนี้มันลบยะไปแล้วอีก็ไม่มีแต่ไปนู่นมันมีทั้งอีทั้งยะแล้วไม่ได้ละ เอาละต่อไป จบ <coughs> เนี่ยจบแล้วเนี่ยจบปังโรคขาวิพัฒน์แล้วเนี่ย ตอนนี้เราได้กี่วิพัฒน์แล้วทั้งหมด
ห้า
5 วิพัฒน์เป็นสัพพทาตุกะกี่วิพัฒน์
ห้าครับ สี่
คือ
วาวัตมานาปัญจมีสัตตมี
เขามีสูตรของเขาอยู่เขามีสูตรของเขาอยู่อ่ะ นิยตนีสัตมีปัญจมีวัตตมานาสัพพทาตุกังก็มีของเขาอยู่อ่ะ
นิยต มานาสัพพทาตุกัง
แล้วก็ตอนนี้เราขึ้นอสัพพทาตุกะมา1วิพัฒน์คือปโรคาวิพัฒน์นะครับ ต่อไปเราก็จะขึ้นอัจฉตานี ขอตัดถ่ายทอดสดก่อน เพราะว่ามันคาบเกี่ยวกันเวลาศึกษาเปิดฟังแล้วมันหากันหาไม่เจอ อ้าวแล้วใครเรียนไว้อะ
เปิด
เรียนยังไม่จบเหรอ
เรียนปิดอย่างเดียว
หมดท่าเลยงานเนี่ย ปิดแล้วเข้าไม่ได้อีกใช่ไหม
ปิดแล้วปิดเลย ปิดแล้วก็ค่อยมาเปิดพรุ่งนี้ครับ นี้